ไม้ละสิบบาทลด ไม้ละสิบบาทเลยค่ะ
นี่สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่
แจ่วบองฟรีหยิบได้เลยค่ะ
ร้านพี่ญาคนลุมนะครับผมมาเจอร้านนี้ครับผม
คนละอันลูกขอบคุณนะคะ
หมูทอดพารวยกำลังทอดร้อนๆกันเลยนะผมด้านหลังร้านนะครับผม อ๋อมีมีแจ่วบองแจ่วบองแถมฟรีด้วยนะครับทุกคน
อันนี้เดี๋ยวเสียเวลานี่นี่เอาไป
นี่ กำลังทอดร้อนๆกันหลังร้านเลยนะครับ ไม้ละสิบบาท
แจ่วบองฟรีหยิบได้เลยนะคะ
อ๋อแถมแจ่วบอง นี่
หมูทอดไม้ละสิบบาทค่ะ
เห็นไหมทุกคน
ฟรีแจ่วบองนะคะ
เดี๋ยวพาไปดู แจ่วบอง หมูทอด สามชั้น สามชั้นพริกแกงมีโอ้มีหลายรสหลายหน้านะครับกำลังตอนนี้กำลังทอด แม่ค้าก็กำลังจะมาถึงหน้าร้านนั้นทุกคน อันนี้เพิ่งมาขายใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะมาขายวันแรก
อ๋อ วันแรกด้วยนะครับทุกคน
รับแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดดีคะแบบนี้เป็นแบบพริกแกงค่ะแบบนี้แบบสามชั้น
มาเลยเห็นไหมเนี่ย
รับข้าวเหนียวด้วยนะคะห่อละห้าบาท ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ ตรงกลางค่ะหยิบแจ่วบองได้เลยนะคะ
นี่
ไข่ดำอยู่ตรงไหนเอ่ยพริกไทยดำนี่ค่ะพริกไทยดำอยู่นี่
นี่พริกไทย พริกไฟดำอยู่นี่ครับนี่
นี่พริกไทยดำโอเคค่ะ
นี่
เป็นยี่สิบห้าบาทขอบคุณมากค่ะ
ร้อนแน่เห็นไหมทอดหลังร้านกันเลย ทุกคน ร้านก็จะอยู่
ไม้ละสิบบาทดูก่อนได้นะคะฟรีแจ่วบองค่ะข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะคะ
ด้านหน้าเลยนะครับ
มีแบบพริกไทยดำพริกแกงแล้วก็เป็นสามชั้นแล้วก็มีไข่ดาว กี่ไม้ดีคะ
สองไม้ไม้ละสิบบาท
รับข้าวเหนียว อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เอาเอาเอาเนื้อแดงมาให้เสร็จ ก็ต้องใส่โอเคขอบคุณค่ะแจ่วบองหยิบได้เลยนะคะขอบคุณมาก
นี่ มีแถมแจ่วบอง ฟรีไปจิ้มด้วย
แจ่วบองอร่อยอร่อยเลยค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าก็ เริ่ม ทยอยมาแล้วนะทุกคน มา
ไปดูก่อนได้ค่ะหมูทอดไม้ละสิบบาทนะคะ ไม้ละสิบบาทเลือกได้ลองได้ค่ะ ฟรีน้ำจิ้มเออฟรีแจ่วบองนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
นะคะหยิบได้เลยจ้า
เอากี่ไม้ดี
เอาพริกไทยดำสองไม้
เอา
หนูเอาไหนลูก
เอา
ธรรมดาเลยนะแยกถุงไปเลยนะ กินไม่เหมือน
อันนี้สี่ไม้ครับ
โอ้
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียว
มีค่ะข้าวเหนียวห่อละห้าข้าวเหนียวสองนะคะ อันนี้สี่ไม้
จะบอกนะข้าวเหนียวสองนะ ไม่ต้องมันมากเลยนี่มันเยอะแล้ว
เดี๋ยวบองหยิบกินได้เลยอันนี้แยกถุงว่ารวม
อันนี้แยกถุงจะจัดตัวรวมเอาพริกพริก
ว่าอันนี้ให้ผู้สองไม้ อ๋ออันนี้สอง
เออนี่สองไม้ อันนี้ไม้เดียวก็ได้อันนี้สองไม้ ข้าวเหนียว
พี่เอาไหนครับ
ข้าวเหนียวเป็นห้า ข้าวเหนียวเป็นห้าเนาะ
อันนี้ห้าไม้
แยกถุงมาไป
นี่เปิดร้านมาทอดมาคนก็ลุมแล้วนะครับทุกคน
ข้าวเหนียวสาม
นี่กำลังทอดร้อนๆเลยนะ
ได้เลย
อ่า
แดดเดียวอยู่ตรงไหน แดดเดียวอยู่ตรงไหนเอ่ย
ข้าวเหนียวห้า
ตรงนี้ครับเนี่ย
ค่ะ เป็นร้อยสิบห้าบาท ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยค่ะ
เลือกได้รวมได้
อันนี้สี่ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะครับ
เอาไม้ได้สองร้อย
อันนี้ห้าไม้ เป็นห้าสิบ
แถมหนึ่งนะคะ
ห้าสิบห้าเป็นร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าบาทค่ะ
ถ้าเพิ่มไม่ได้สองร้อยได้กี่ไม้นะ
อ่า
ถ้าข้าวเหนียวได้อันนึงหมูยี่แปดไม้สองร้อยบาทได้แถมสองร้อย
นี่
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวบองหยิบได้เลยนะคะ
นี่ไงข้างนี้ก็ได้ป่ะ
แจ่วบองก็มีครับทั้งสองฝั่งเลย
ไม่จิ้ม
เลือกได้รวมได้นะคะ
แดดเดียว
ก็ไปสักอันจิ้ม ก็ไปกิน
โอ้ เดี๋ยวเราไป ขออนุญาตบุกหลังครัวหน่อยนะครับ นี่เสียบกันหลังร้านแบบนี้เลยทุกคน มาเลย โรงงานพี่ยาครับ มาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอครับเนี่ย
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อแม่ค้าบอกจะมาขาย
ลงประจำพอดีที่มันเต็ม
อ๋อครับผม มาขายเสาร์อาทิตย์
หมูมีหลายอย่างนะคะ
นะครับ
มี หมูพริกไทยสามชั้นแดดเดียวค่ะ
อื มครับ
มีหมูทั้งหมดแปดอย่าง
แปดอย่าง
ที่เอามาแต่ทางสินค้าร้านเราจะมีอยู่ทั้งหมดสิบอย่าง
อ๋อครับ
มาแค่แปดอย่าง ไม้ละสิบบาทเลือกได้รวมได้เลยค่ะ
ดูว่าลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้วนะครับแป๊บเดียวอะ
อร่อย
ขนาดช่วงเช้าๆนะครับผม
ชิมได้เลยค่ะ
ครับ
แวะชิมแวะ
รับประกันความอร่อย
อืม บุก บุก บุกหลังครัวแม่ค้าทอด ร้อนๆอย่างนี้เลยไม่ร้อนร้อนทุกไม้แน่นอนรับประกัน
มาขายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาไม่ได้มานะคะ
วันธรรมดาไม่ได้มา มาขายวันเสาร์วันอาทิตย์นะทุกคน
ฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านหมูทอดพารวยค่ะ
นี่หมูทอดพารวยนะครับผม
มีเพจมี เฟซบุ๊กนะคะ
เพจชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูทอดพารวยค่ะ
อ๋อหมูทอดพารวยเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะครับผม แอปฟ้า โอ้
ไปดูก่อนได้ค่ะไม้ละสิบบาทนะคะ ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทค่ะ
เอาเอา
ติดมันไหม
เอาติดมันทอดกรอบ
วันนี้เตรียมมาเยอะนะทุกคนดู อย่างเยอะเลยวันนี้ดูครับ
ได้รวมได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอก็
ไม่หมดไม่กลับแน่นอนวันนี้
สั่งน้ำตาลมา
ฟุบ
ทำใหม่ๆสดๆวันต่อวันเลยนะคะ
น่าครับ ทอดร้อนๆสดๆใหม่ๆ ใครอยากชิมอยากลองนะผมหมูทอดพารวย พิกัด ร้านพี่ญาคนลุมนะครับทุกคน ร้านนี้ก็จะมาขายทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
อันนี้เป็นสามชั้นน้ำปลา
สามชั้นน้ำปลาทุกคน
ใช่สิบบาท
สิบบาท อันนี้จะเสียบมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเสียบหน้าร้านไม่ทันแน่ ขนาดทอดยังทอดไม่ทันเลยนะครับทุกคน
ไม่ทันค่ะ
ว่าช่วงสายๆนี่คนก็เริ่มจะทยอยมาแล้วนะ
ไฟมันเบา
ไปดูก่อนได้ค่ะหมูทอดไม้ละสิบบาทนะคะ
อ๋อรอสั่งจากน้ำปลาสักครู่นะคะกำลังเอาลงเตาค่ะ
เธออย่าเพิ่งเอาออกนะแกะไว้เฉย สักครู่ค่ะ
สักครู่นะคะพี่กำลังใกล้สุกแล้วค่ะ
หมูทอดค่ะไปดูก่อนได้นะคะไม้ละสิบบาททุกไม้เลยค่ะ ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะคะจะลองฟรีค่ะ
แล้วก็แยกรอเลยติดมันอ่ะแยกก่อนแยกถุงหนึ่งก่อน
นี่แบบเผ็ดนะเนี่ยมีพริกด้วย
มีแบบเผ็ด ฉีกเลย
มาไปมาไทยดำนะ เลือกได้รวมได้เลยค่ะ ยังยังเธอไม่แยกน้ำอะไร ต้องเพิ่มเลเวลเตาอีกสักห้าเตานะจ๊ะ
<laughs>
ทอดไม่ทัน
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มกระทะอีก เรียงกันเลยทีเนี้ย
แล้วก็เพิ่มคนทอดอีกห้าคน
วันแรกวันแรก วันแรกนะวันเนี้ย
บอกเลยเจอของจริงเขาแล้วไม่ทันแน่
ครับ
หมูทอดลงสามชั้นน้ำปลาเลยเนาะ
อย่างละชนิดเลยเอออย่างละเตาเลย
ของแท้
วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวคอยดู สิบโมงเป็นต้นไปรู้เรื่อง
ใช่
นี่เรามาเช้า
น้ำสามชั้นน้ำปลาลงเลย ขอบคุณนะคะ
อันนี้ช่องอะไร
ช่องบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับผม
อ๋อ
ครับ ฝากใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจนะครับผม
เขาไปอยู่ใน YouTube
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
คือทำทุกช่อง
สามชั้นน้ำปลาก็ลงห้าสิบเลย
ครับผม ใช่
ลงแล้วลงแล้ว เออหน้าเขาเสียเสียเซลล์มาก น้องจะไปซื้อร้านหนึ่งแต่หนูอ่ะเคยกินแล้วหนูว่าเฮ้ยมานี่ไม่อร่อยแต่ยืนอยู่ร้านนี้เขาก็ช็อตเลยแต่ร้านเนี้ยอร่อยกินได้
อ๋อ
พ่อค้าร้านเนี้ยช็อตเลยอร่อยไงสิบห้าบาท
อ๋อ
มันมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นข้าวร้านข้าวร้านนี้มันไม่อร่อย
ไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยค่ะ เลือกได้ลองได้นะคะ อันนี้ข้าวเหนียวไหม
แดดเริ่มมาแล้วฝั่งนี้นะครับ
เลือกไม้ละสิบบาททุกไม้เลยค่ะ ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทฟรีแจ่วบองนะคะ
นี่แกวองก็จะประมาณนี้ทุกคน
ลูกค้าหยิบได้เลย สามชั้นหมดแล้วนะสามชั้นจะหมดแล้ว
สามชะ
ไม้ละสิบบาทสิบบาทเลือกได้ลองได้เลยค่ะ
หายไปเลย
ลูกค้าข้าวเหนียวกี่ห่อดีคะ
<laughs> ทอดไม่ทัน
อืมทอดไม่ทัน
วันนี้วันนี้แม่ค้าเอามาแปดอย่างนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งทอดได้สี่อย่าง
ไปดูก่อนได้ค่ะหมูทอดไม้ละสิบบาทค่ะมีแจ่วบองนะคะ
เอาเอากรรไกรอ่ะ มีด
มีดอยู่ไหนคะ มีดไหนกรีดกลาง ไปดูก่อนได้ค่ะหมูทอดไม้ละสิบบาทค่ะ มีแจ่วบองนะคะมีข้าวเหนียวห่อละห้าบาทค่ะ
เอาสามชั้นอันนี้ไม้หนึ่ง
หมูมีหลายอย่างนะคะไปดูก่อนได้นะคะ
นี่แค่ ร้านแรกนะทุกคน คนก็รุมแล้ว
ปลาร้าฟรีนะคะแจ่วบองฟรีค่ะข้าวเหนียวห่อละห้าบาท ได้ทำได้ค่ะเอา สามสามแล้วก็แดดเดียวสองข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
ขอโทษนะคะ
ร้อนของ
ข้าวเหนียวไหมครับพี่
ได้ ติดมันได้ไม่มีปัญหา
อันนี้หนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียว
แต่เดียวสองนะ
แดดเดียวสองก็คือค่ะ
ไม่รู้สิ น่าจะพูดผิดก่อน
มีข้าวเหนียวด้วยนะทุกคนห่อละห้าบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่อยู่ตรงนี้ครับ
มาแล้วจ้า ร้อนๆเลยค่ะ
อ่าได้ค่ะขอโทษทีได้ยังไม่เป็นไร
เอานี้สามไม้
อันนี้เพื่อนร้อน สาม เปลี่ยนเป็น
เอาสามชั้นออกสองไม้ได้ค่ะ
อันนี้สามชั้นทอดน้ำปลา
ใช่ค่ะ
คึกคัก
ขอบคุณนะคะ ไปดูก่อนได้ค่ะ
สิบบาทสิบบาทครับ
หมูทอดไม้ละสิบบาทนะคะฟรีแจ่วบองข้าวเหนียวห่อละห้าบาทค่ะ
เลือกได้เลยนะครับทุกคน มาวันแรกก็ปังแล้วนะครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ